หนังสือพิมพ์ siamturakij เจาะลึกข่าวสารด้านเศรษฐกิจ siamturakij เจาะเกาะติดทุกข่าวสาร
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดโลกธุรกิจเครือข่ายกับผมพิสิทธิ์ทันทิวนะครับ ทุกสัปดาห์กับเรื่องราวสาระข่าวสารดีๆ ที่จะทำให้คุณผู้ชมรู้จักธุรกิจเครือข่ายธุรกิจขายตรงอย่างลุ่มลึกรอบด้านมากขึ้นนะครับ แล้วก็แน่นอนครับทุกครั้งทุกสัปดาห์ ที่รายการนี้ออกอากาศก็จะมีวิทยากรพิเศษประจำรายการครับท่านนิโรธเจริญประกอบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ท่านนิโรธหรือพี่นิโรธก็อดีตเลขาธิการสคบ แล้วก็ปัจจุบันเป็นประธานคณะเป็นประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์บริษัทนีโอไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด แล้วก็ เป็นนายกสมาคมธุรกิจเครือข่ายขายตรงไทยนะฮะหรือ ที ดี เอ็น เอ นะฮะสมาคมที่กำลังมาแรงอยู่ณเวลานี้เพราะว่าแค่เพิ่งเริ่มต้น ก็มีผลงานและบทบาทสำคัญสูงยิ่งของวงการขายตรงไทยที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอีกมากมายมหาศาลนะฮะ ก่อนที่จะไปเรื่องราววันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่อง ตีแผ่กฎหมายขายตรงเจ้าปัญหา นะฮะ ก่อนที่จะมาเรื่องนี้วันนี้จะมาพูดให้ฟังแล้วก็อาจจะพูดกันหลายตอนถ้ามีข้อมูลใหม่ที่หาทันนะฮะไม่ใช่หาหมายถึงว่าไป
ครับ
สืบค้นเพราะบางอย่างเนี่ยอาศัยความจำอย่างเดียวไม่ได้นะตอนนี้จะเอาเฉพาะเท่าที่มีมามาเล่าให้ฟังก่อนนะครับ
อืม ใช่ ครับ
แล้วก็ ใครที่อยากจะติดตามรายละเอียดนี่ก็ติดตามอ่านต่อเนื่องได้ในหนังสือพิมพ์ siamturakij นะครับที่จะลงต่อเนื่องกันไปจากรายการนี้ด้วยนะฮะแล้วก็อาจจะมีแหล่งข่าวอื่นๆที่เกี่ยวข้องก็จะเข้ามาพูดคุยกันเรื่อง
อืม ครับ ครับ
ทำไมกฎหมายขายตรงมันถึงมีปัญหาอย่างมากมายอยู่ในปัจจุบันเบื้องหลังมันเป็นมายังไง
อืม
ทำไม ไม่อยากจะใช้คำว่ามรดกอัปยศนะฮะเพราะอาจจะไม่ถึงขนาดนั้น
ครับ
นะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปเรื่องนี้เนี่ยเหตุการณ์บ้านเมืองยามนี้ก็ เออวุ่นวายเหลือเกินนะพี่
ม็อบสวนยาง
ก็รุนแรงขึ้นนะฮะวันก่อน ผมจัดรายการสนนีโอทีวีทางผู้กำกับป๊อปก็บอกว่าก็มีข่าวว่าเขาจะไปปิด
สนาม
คือไม่ไม่ถึงขั้นว่าไปปิดสนามบินนะฮะ
ทาง ทางไป
แต่ว่าปิดทางเข้าออกเนี่ยมันแล้ว <laughs> มันมีใครเข้าออกสนามบินได้อะก็เหมือนกับเหมือนกับปิดนะ
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่
แล้วข่าวที่ออกมาก็ก็ทำท่าจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะ
อืม อืม
นี่ก็ก็เลยต้องดูว่าที่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่ารัฐบาลไม่ตอบสนองตามที่เขาเรียกร้องนี่ล่าสุดนี่เขายืนยันเลยว่า เท่าไหร่นะฮะถ้าไม่ใช่หนึ่งร้อยบาท
อืม
ไม่ต้องมาคุย
อืม
ถ้าไม่ตอบว่ามันโอเคที่จะรับประกันที่หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัมอย่างไรไม่ต้องมาคุยนะฮะแล้วล่าสุดนี่ก็ปิด วันที่ทำรายการนี้อยู่เนี่ยแต่วันที่รายการนี้ออกอากาศซ้ำนี่อาจจะรุนแรงขึ้นหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะแต่ว่า ปิดหลายพื้นที่แล้วนะฮะ
ครับ
กระจายกันปิดแบบลักษณะเป็นดาวกระจายแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ รุนแรงถึงขั้นปิดสนามบิน แล้วถ้าปิดสนามบินนครศรีธรรมราชกับสุราษฎร์เนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะแต่ถ้าไปปิดสนามบินกระบี่กับภูเก็ตเมื่อไหร่นี่น่าจะเป็นเรื่องนะมีเพราะนั้นเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลก
อืม ใช่
แล้วถ้าเมื่อไหร่ไปปิด เส้นเลือดก็คือถนนหลักสายที่ลงภาคใต้ที่ชุมพร
อืม
เป็นเรื่องเหมือนกันครับเพราะว่ามันมีเส้นเดียว
ครับ
ไอ้เส้นที่ลงไปตรงนั้นเนี่ยแต่ถ้ากระจายไปจังหวัดอื่นเนี่ยมันอาจจะเลี้ยวรถคดอ้อมไปได้อะไรเนี่ยแต่ว่าถ้าตรงชุมพรก็คือตายกับตายเลยภาคใต้
อืม อืม
ปิดสนามบินเมื่อไหร่ปิดตรงชุมพรเมื่อไหร่ ตัวใครตัวมันเลยฮะก็เดินทางทางเรือได้อย่างเดียวนะพี่ลองคิดดูว่ามันจะช้าขนาดไหน <laughs> หรือไม่ก็ขี่จักรยานอ้อมเลาะตามสวนเอาขี่มอเตอร์ไซค์เอา อ่าก็ว่ากันไปนะครับอันนั้นเป็นเหตุการณ์บ้านเมืองมันจะเกิดปัญหาขึ้นมาอีกมากมายแค่ไหนเป็นม็อบบริสุทธิ์หรือว่าม็อบที่มีการเมืองอยู่ภาคหนึ่งภาคใดอยู่เบื้องหลังหรือไม่ก็ไปติดตามกันเอาเองนะครับ เรามาคุยเรื่องเกี่ยวกับขายตรงดีกว่า
ครับ
วันนี้อย่างที่บอกนะครับ ตีแผ่กฎหมายขายตรงเจ้าปัญหา กฎหมายขายตรง ที่ว่าเนี่ย มันมีอยู่ฉบับเดียว
ครับ
ก็คือ พระราชบัญญัติขายตรงและตลาดแบบตรงพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะฮะซึ่งออกแน่นอนว่าชื่อพศต่อท้ายนั่นก็คือชื่อปีที่ประกาศบังคับใช้ด้วยนะฮะ
ครับ
ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยประกาศบังคับใช้เดือนสิงหา
สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
ปีปีสี่ห้านะฮะ แล้วก็อันนั้นที่มีผลนะฮะแต่ว่าประกาศก่อนหน้านั้นแต่ว่ามีผลบังคับใช้เดือนสิงหาปีสี่ห้า
ครับ
นับมาจนถึงปัจจุบันก็สิบเอ็ดปีเต็มเต็ม
ครับ
เต็มเต็มๆเลยนะมีสิบเอ็ดปีพอดีเต็มเต็มเกินมาหน่อยๆนึง ทีนี้ปัญหามันอยู่ที่ว่าอย่างนี้คุณผู้ชมครับไอ้กฎหมายฉบับนี้เนี่ยนะฮะ มันเกิดขึ้นเนี่ย ถามว่า คนวงการขายตรงทั้งวงการเนี่ย ได้มีส่วนเกี่ยวข้องไหม ตอบได้เลย ไม่มี นะครับ
ทั้งวงการเนี่ยไม่มีแน่นอน
ไม่มีครับ
ครับ
อ่าแล้วแล้วถ้าอย่างนั้น ไอ้ข้อมูลในการออกกฎหมายต่างๆมาจากไหน ก็มาจากคนที่ อะไรฮะเข้าไปเกี่ยวข้อง ได้ง่ายกว่าคนอื่น
ใช่มีส่วนน้อยเท่านั้นเองที่เข้าไปสู่
ไปเกี่ยวข้องได้ก่อนคนอื่น
ครับ
ซึ่งมันอาจจะเชื่อมโยงมาจากต่างประเทศเชื่อมโยงผ่านกลุ่มสมาคมบางสมาคมที่เขาคิดเขาทำเรื่องนี้กันมาก่อนเพราะว่าต่างประเทศเขามีเรื่องพวกนี้กันมาก่อนนี่นะก็ก็เป็นเป็นกลุ่มเรียกว่าเป็นกลุ่มที่ไปป้อนข้อมูล
ครับ
ในการจัดทำร่างกฎหมายด้านหนึ่งนะฮะและด้านหนึ่งราชการเองก็ไปเอาข้อมูลจากประเทศอื่นๆมาด้วย
ครับ
นะฮะ แต่ประเด็นปัญหามันก็คือว่า กฎหมายที่ออกมาใช้อยู่ทุกวันนี้ที่ชื่อว่าพระราชบัญญัติขายตรงและตลาดแบบตรงพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าเนี่ย ต้องบอกว่าเป็นยังเป็นกฎหมายขายตรงเจ้าปัญหา นะฮะเจ้าปัญหายังไงเดี๋ยวจะมาไล่ข้อมูลเบื้องต้นเท่าที่มีเวลานะฮะแล้วก็ถ้า เรารวบรวมข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมได้เนี่ยก็เดี๋ยวไปว่ากันในในคราวต่อๆไปนะแล้วก็คุณผู้ชมสามารถติดตามอ่านเรื่องราวเหล่านี้ได้ต่อเนื่องในหนังสือพิมพ์ siamturakij นะครับ พี่นิโรธนะฮะ
เดี๋ยวก่อนก่อนก่อนจะไปตรงนั้นนะผมคิดว่าในคราวหน้าเนี่ยผมอยากในคราวต่อๆไปนะครับถ้ามีโอกาส
ครับ ครับครับ ฮะ
เราจะเชิญผู้ที่เขาเกี่ยวข้องโดยตรงเลย
เกี่ยวข้องฮะ อยู่เบื้องหลัง
คือ นายธีรวัฒน์จันทรสมบูรณ์ซึ่ง
พี่เทวัฒน์นี่เป็น
ซึ่งเมื่อก่อนสมัยก่อนเขาเป็นผู้อำนวยการกองกองนิติการ
กองนิติการ
ครับแล้วเขาเป็น
เป็นคนอยู่กับการร่างกฎหมายเลย
รองเลขาธิการสคบ
ก่อนเกษียณ
ในสมัยผมนะครับเขาเขาอยู่กับ
อ่าก่อนเกษียณ
การร่างกฎหมายฉบับนี้เขาเข้าไปเป็นการมาธิการ
ครับ ฮะ
แปรยติกฎหมายฉบับนี้แทนเลขาธิการสคบ
ฮะ ครับ
นะครับ
ฮะ
ซึ่งเลขาธิการสคบในขณะนั้นคือท่านอนุวัฒน์จัน
อนุวัฒน์ธรรมทัศน์
ทรมทัศน์ครับ
ครับ ซึ่งเป็นคนเลขาคนก่อนพี่
ครับครับถ้าถ้ามีโอกาสจะจะเชิญจะเชิญให้ท่านธีรวัฒน์เนี่ยมา
ครับ ครับ
พูดกันในรายการนี้เลย
ครับ
ครับ
ทีนี้ถ้ามาดูกันในเรื่องของเท่าที่เราจะมีเวลาเล่าในวันนี้เนี่ยนะพี่นิโรธว่าไอ้คำว่ากฎหมายขายตรงเจ้าปัญหาเนี่ย ปัญหาเบื้องต้นที่ว่านี้ก็คือว่ากฎหมายขายตรงพอออกมาบังคับใช้แล้วเนี่ยกฎหมายฉบับนี้เนี่ยล้าสมัยเลย
ครับ
แล้วที่สำคัญในบางมาตราเนี่ยมันไปเอื้อ กับการทำธุรกิจของคนที่เขามีแนวทางของเขาที่ชัดเจนอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
อืม
คือการที่บางคนเนี่ยมันมีคำพูดออกมาที่คือก่อนตอนที่กฎหมายบังคับใช้หรือก่อนจะบังคับใช้เล็กน้อยนี่บอกว่า
ครับ
ไอ้กฎหมายนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นจากการที่คนวงการขายตรงทั้งวงการเข้าไปได้มีส่วนร่วม
ครับ
นะฮะ ถ้าใครจะมาบอกว่าเคยไปทำประชาพิจารณ์ย่อมๆในการจัดระดมความเห็นที่ทำเนียบรัฐบาล เป็นการไปจัดแบบ กลุ่มไม่ได้มากมายอะไร
อืม
นะฮะไม่ใช่เป็นการระดมกันอย่างจริงๆจังๆแต่ข้อมูลคนที่เข้าไปพยายามที่จะเข้าไปให้ข้อมูลกับส่วนราชการไปเข้าไปให้ข้อมูลกับสภาซึ่งอยู่นอกเหนือ
ใช่
จากวันจัดงานวันนั้นเนี่ย
ครับ
คนที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจขายตรงทั้งหมดไม่มีใช่ไหมฮะเพราะตอนนั้นพี่ก็อยู่ที่สคบพี่ก็พี่ก็พอจะเห็นข้อมูลทั้งหมดอยู่ใช่ไหม
อืม ครับ ใช่ ครับ
ทีนี้พอมันออกมาปั๊บเนี่ย บางมาตราเนี่ยหลายๆมาตราเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่าไม่สอดคล้องกับการทำธุรกิจปัจจุบัน
ใช่
อย่างเช่นมาตราสามอย่างเงี้ยพี่
ครับ
มาตราสามมาเดี๋ยวผมอ่านให้ฟัง มาตราสามในธุรกิจขายตรงเนี่ยเขาเขียนไว้ว่าอย่างนี้นะฮะคือมันเป็นคำนิยาม แต่ว่ามันก็เป็นคำนิยามที่เป็นคำนิยามเจ้าปัญหาอยู่ในปัจจุบันนี่นะฮะ ซึ่งซึ่งเขาจะให้คำนิยามอยู่มาตราหนึ่งว่า เนี่ยขายตรง ในแพทย์แบบนี้นะขายตรงหมายความว่าการทำตลาดสินค้าหรือบริการในลักษณะของการนำเสนอขายต่อผู้บริโภคโดยตรงหน้าที่อยู่อาศัยหรือสถานที่ทำงานของผู้บริโภคหรือของผู้อื่น ยังจับไม่ได้ใช่ไหมฮะ หรือสถานที่อื่นที่ไม่ใช่สถานที่ประกอบการค้าเป็นปกติธุระโดยผ่านตัวแทนขายตรง หรือผู้จำหน่ายอิสระชั้นเดียวหรือหลายชั้นแต่ไม่รวมถึงนิติกรรม ตามที่กำหนดในกฎกระทรวง คือคืออันเนี้ยผมเคยบอกประจำพี่นิโรธฮะ
อืม
คนที่ไม่ใช่นักกฎหมายมาอ่านนี่มึนตายชักเลยฮะ คนเป็นนักกฎหมายถ้าไม่คุ้นเคยกับธุรกิจขายตรง
ใช่
มาอ่านก็อาจจะไม่ถึงกับมึนตายชักนะแต่ก็มึนนะฮะมึนเพราะอะไรเพราะว่าต้องมาทำความเข้าใจมาทำความเข้าใจว่าไอ้ตัวละครต่างๆที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายหรือเกี่ยวข้องกับธุรกิจนี้หรือเกี่ยวข้องกับมาตรานี้ มันคืออะไรบ้าง เพราะถ้าจะแยกจริงๆแล้วก็แปลความตามในที่เห็นใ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 ห้คุณผู้ชมดูที่ผมอ่านไปให้ฟังตะกี้เนี่ยนะครับ ตัวละครเนี่ยมันมีอยู่สามตัว ก็คือผู้ประกอบการแน่นอนการขายสินค้ามันต้องมีผู้ประกอบการถูกไหมฮะ
ใช่
มีบริษัทหรือผู้ผลิตหรือผู้จำหน่ายกันแล้วแต่เนี่ยก็คือบริษัทขายตรงนี่แหละ ตัวละครที่สองก็คือผู้จำหน่ายตัวแทนขายหรือนักขายแล้วแต่จะเรียกแต่ในกฎหมายนี่ก็จะเรียกตัวแทนขายกับผู้จำหน่ายอิสระนี่นะ
ครับ
ตัวที่สามคือผู้บริโภค
ครับ
มันต้องมีตัวละครสามตัวนี้ ถึงจะเป็นขายตรง
อืม
นั่นหมายความว่าถ้าท่านทำธุรกิจมีผู้ประกอบการ มีสมาชิก แล้วไม่เอาไปขายให้ผู้บริโภคทั่วไปที่ไม่ใช่สมาชิก เขาถือว่าไม่ใช่ขายตรง
ครับ
เพราะฉะนั้นทุกวันนี้เนี่ย การทำธุรกิจในลักษณะที่เป็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยมีหลายบริษัทนะครับที่ ตอนแรกเนี่ยไม่เข้าใจ ก็ไม่มีการเอาไปขายให้ผู้บริโภคทั่วไปแต่ว่าใครที่ต้องการจะซื้อสินค้าใช้ก็มาเป็นสมาชิกแล้วก็ซื้อสินค้าใช้เลย
อืม
จะทำธุรกิจไม่ทำธุรกิจก็แล้วแต่นี่นะฮะ ถ้าเป็นลักษณะแบบนั้นเนี่ยเป็นสมาชิกแล้วก็ไม่ได้เป็นผู้บริโภคทั่วไปซื้อสินค้าไปใช้เนี่ยถือว่าไม่เข้าข่ายเป็น
ครับ
เป็นขายตรงไม่ต้องจดทะเบียน
อืม
แม้ท่านจะมี แผนการจ่ายผลตอบแทนประกอบในการจ่ายผลตอบแทนให้กับสมาชิกก็ตาม ก็ไม่เป็นขายตรงเพราะตามมาตรานี้บอก
อืม
ต้องมีสาม สามส่วนนี้
ครับ
ถูกไหมฮะ
ถูก
อันนี้พี่พี่มองว่ามันเป็นปัญหาเนี่ย
ครับมันเป็นปัญหาเนี่ย
คือออกมาถึงล่าหลังเลย
ใช่ เพราะว่าการทำธุรกิจปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทำธุรกิจผ่านตัวแทนจำหน่ายตัวแทนขายตัวแทนจำหน่ายอิสระ
ครับ ครับ
เสร็จแล้วการ ผ่านตัวแทนจำหน่ายอิสระ ไปถึงผู้บริโภค
ครับ
โดยให้ตัวแทนจำหน่ายอิสระเป็นคนนำสินค้าไปขาย
ครับ
มันแตกต่างจากธุรกิจการค้าทั่วๆไปตามเหมือนกับห้างสรรพสินค้าทั่วๆไป
ครับ
นะครับ ซึ่ง ในหลักในหลักการเนี่ยธุรกิจขายตรงเนี่ยมันจะต้องผ่านตัวแทนจำหน่ายอิสระเสร็จแล้วตัวแทนจำหน่ายอิสระเนี่ยเมื่อนำไปขายให้ผู้บริโภคแล้วเนี่ย
ครับ
ก็จะไปแนะนำผู้บริโภคว่าถ้าคุณอยากจะ ซื้อสินค้า
อืม
ได้ราคาถูก
อืม
ก็เปลี่ยนสถานะจากผู้บริโภคมาเป็นสมาชิกสิ
ครับ
ใช่ไหมครับก็เปลี่ยนเปลี่ยนสถานะจากผู้บริโภคมาเป็นสมาชิก
ครับ ครับ
แล้วก็สามารถไปซื้อสินค้าได้เองโดยตรง
ราคาพิเศษ
ในราคาพิเศษจากจาก
ราคาส่วนลด
เจ้าของธุรกิจจากผู้ประกอบธุรกิจโดยตรง
จากบริษัท ครับ ครับ
นะครับมันจะหมุนเวียนกันในลักษณะอย่างนี้
ครับ
เมื่อเปลี่ยนสถานะมาแล้วเนี่ยก็มาทำหน้าที่ในการนำสินค้าเนี่ยซื้อมาใช้เองด้วย
ครับ
ไปขายต่อให้กับผู้บริโภคด้วย
แบบนี้ถึงจะเป็นขายตรงนะแต่ทีนี้ในความเป็นจริงอะพี่ในความเป็นจริงเนี่ยปัญหาเนี่ยมันก็จะเกิดอย่างนี้คุณผู้ชมครับก็คือว่า
ใช่เป็นขายลักษณะของขายขายตรง
พอพอไม่ได้เป็นลักษณะแบบที่พี่พี่นิโรธว่าเนี่ยถือว่าไม่ใช่ขายตรง
ครับ ใช่
นี่พอไม่ใช่ขายตรงเนี่ยตามกฎหมายเนี่ยตามมาตราสามเนี่ยนะ หลายบริษัทที่ไปทำโดยที่ไม่ได้ขายให้ผู้บริโภคทั่วไปเพราะฉะนั้นสคบถ้าตรวจพบเนี่ยก็จะถอนใบอนุญาตไปเลย
อืม
ถอนนี่ไม่ใช่เพราะว่าเขาไปทำผิดคิดชั่วร้ายอะไรเพียงแต่ว่าไม่เข้าข่ายตามมาตราสาม
ครับ
หรือจะไปทำผิดนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ถ้าเขาไปทำธุรกิจและเป็นสมาชิกอย่างเดียวมีการจ่ายแผนตอบแทนจะเป็น stair step เป็น unilevel เป็น binary เป็นอะไรก็แล้วแต่นี่นะถ้าไม่เข้าข่ายตามนี้ก็ถือว่าไม่เป็นขายตรงนี่นะ
อืม
ปัญหาก็คือว่ามันสร้างผลย้อนกลับมาว่า ถ้ามีธุรกิจแบบนี้ ไปทำอยู่เนี่ยเขาไม่ต้องไปจดทะเบียนครับ ไม่ต้องไปจดเลยฮะทำไปเลยเพราะกฎหมายไม่ได้บอกว่าการทำแบบนี้แล้วต้องมาจด
ครับ
เพราะมันไม่เข้าข่ายตามมาตราสามมันจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะมันก็จะเกิดการทำธุรกิจโดยที่ไม่มีกฎหมายฉบับไหนเข้าไปดูแลอย่างจริงๆจังๆอันนี้คือปัญหานะฮะ
อืม ครับ
คือปัญหานะครับพี่นิโรธคุณผู้ชมครับเพราะว่า เมื่อมันไม่ได้เป็นขายตรงไม่ได้จดทะเบียนตามกฎหมายขายตรงไม่มีการตรวจสอบรายชื่อไม่มีการตรวจข้อมูลจากสคบเพราะสคบ ไม่สามารถรับไปจดได้เพราะเขาไม่ได้ขายให้ผู้บริโภคทั่วไปเนี่ยไม่อยู่ในข่ายที่ต้องไปจดทะเบียนเนี่ย
อืม ครับ
แล้วใครจะตรวจสอบล่ะครับ ก็ต้องรอให้เกิดปัญหาแล้วก็เดี๋ยวมีกฎหมายโน้นทีกฎหมายนี้ทีไปเล่นงานแล้วใครจะไปเล่นงานเพราะไม่มีชื่ออยู่ในสารระบบของการทำธุรกิจใดๆ
อืม ครับ
มีชื่ออยู่เฉพาะแค่ กรมพัฒนาธุรกิจการค้าแต่ผมถามจริงพี่นิโรธ กรมพัฒนาธุรกิจการค้ามีบริษัทจดทะเบียนอยู่เป็นแสนเนี่ย จะหาใครที่ไหนไปนั่งตรวจสอบแล้วฮะว่าบริษัทแต่ละบริษัทเนี่ยเขาทำธุรกิจกันอยู่เป็นยังไง
อืม
มันถึงต้องมีแยกย่อยไงฮะว่า
ครับ
ทำธุรกิจประกันก็พวกหนึ่งกปภก็ไปดูแลทำธุรกิจเกี่ยวกับการส่งออกก็อะไรจะมีอาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องส่งออกเข้าไปดูแล
ครับ
เกี่ยวทำธุรกิจเกี่ยวกับขายตรงก็ สคบก็ไปดูแล ก็จะมีการจดทะเบียน
ครับ
มีรายชื่อมีการตรวจสอบเหมือนเวลาพี่รับจดทะเบียนพี่ต้องให้ทำอะไรบ้างอะฮะ
ก็ต้องดู
ต้องเอาไปทุกอย่างหลักฐานทั้งหมด
ดูอ่าดูแผนการจ่ายผลตอบแทนดูใบอนุญาตสินค้าดูผู้ถือหุ้นดูกรรมการดู
ผู้ถือหุ้น ที่มาสินค้าลง
ทุนจดทะเบียนอะไรต่างๆครับ
ดูหมด
ครับ
อันนี้ก็คือที่มาของการที่ ที่ที่จำเป็นที่จะต้องให้จดทะเบียน แต่พอกฎหมายบอกอย่างนี้ ก็สบายเลยครับ
อืม
ทำ จ่ายผลตอบแทนเหมือนเขาทุกอย่างเลยเหมือนแอมเวย์กิฟฟารีนสุพีเดิร์มนีโอไลท์อะไรเหมือนทุกอย่างแต่ไม่ต้องขายให้ผู้บริโภคทั่วไปไม่ต้องจดทะเบียน อันนี้คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นอยู่นะแล้วจะไปบอกเขาว่าถ้าคุณไปทำธุรกิจแล้วเดี๋ยวมันจะไปเข้าข่ายเป็นการ ระดมทุนแชร์ลูกโซ่
อืม
ก็หน่วยงานอื่นก็ต้องไปดูแล
ครับ
ไปดูแลก็ก็ก็ต้องไปวุ่นวายก็ไปตามหาข้อมูลกันอีกฮะว่าอันนี้เป็นใครอยู่ตรงไหนยังไงแล้วเอาข้อมูลเป็นยังไงมันไม่มีการ จัดระเบียบจดชื่อจดลงทะเบียนอะไรต่างๆไว้แค่มาตรานี้มาตราเดียวเนี่ย ถามว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้ออกมาปั๊บเนี่ยมันไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงแล้วมันก็เป็นปัญหาอีกด้านหนึ่งที่ไม่สามารถกำกับดูแลได้ถ้าเขาจะพลิกแพลงว่าอันก็ไม่เข้าข่ายก็ไม่ต้องไปจดทะเบียนเนี่ยนะ
อืมอืม
ก็มันก็จะกลายเป็นว่ากฎหมายเนี่ยไม่สามารถดูแลธุรกิจขายตรง ที่ อาจจะไม่ได้ทำในลักษณะขายให้ผู้บริโภค โดยตรง
ครับ
เพราะไม่ใช่ขายตรง มันมีมุมกฎหมายนิดเดียวตรงนี้คุณผู้ชมครับที่พี่นิโรธเองเนี่ยในการบังคับใช้กฎหมายนี่ก็ก็ปวดหัวอยู่พอสมควรในยุคที่เป็นจนก็คือเป็นพูดง่ายเป็นปัญหามาจนถึงปัจจุบันนี่แหละ
ใช่ ครับ
นะ นี่ในอีกเรื่องหนึ่งพี่นิโรธครับตลาดแบบตรง ชื่อมันจะมีว่าพระราชบัญญัติขายตรงและตลาดแบบตรง
และตลาด
และตลาดแบบตรงเนี่ย มันวุ่นวายตายชักอยู่ทุกวันนี้ใช่ไหมพี่
ใช่เพราะมันเป็นการขายผ่านสื่อ
อ่า
ขายผ่านสื่อ
ทีนี้เดี๋ยว ผมนิยามไม่ใช่ผมนิยามครับเดี๋ยวให้ดูความหมายก่อน ว่าตลาดแบบตรงมันคืออะไรเมื่อกี้เราบอกขายตรงไปแล้วใช่ไหมฮะ เนี่ย ตลาดแบบตรงอ๋อตลาดแบบตรงก็อยู่ในมาตรามาตราเดียวกันเนี่ยอ่าอ่า อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องให้อ่านแล้วให้ดูแล้วก็เดี๋ยวมาแปลความกันเมื่อตะกี้เนี่ยเรื่องขายตรงไปแล้วเนี่ยนะนี่มาดูตลาดแบบตรง ตลาดแบบตรงหมายความว่าการทำตลาดสินค้าหรือบริการในลักษณะของการสื่อสารข้อมูลเพื่อเสนอขายสินค้าหรือบริการโดยตรงต่อผู้บริโภคซึ่งอยู่ห่างโดยระยะทาง และมุ่งหวังให้ผู้บริโภคแต่ละรายตอบกลับเพื่อซื้อสินค้าหรือบริการจากผู้ประกอบธุรกิจตลาดแบบตรงนั้น อืม เข้าใจไหม ถ้าถ้าถ้าเราไม่ใช่
อืม ไม่ได้อยู่ในวงการไม่รู้
อยู่วงการไม่ได้อยู่ไม่ได้เป็นนักกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับตรงนี้เนี่ยนะฮะ
ไม่เข้าใจอ่ะ
เข้าใจไหม คำว่า เอ่อเอ่อเพื่อเสนอขายสินค้าหรือบริการโดยตรงต่อผู้บริโภคซึ่งอยู่ห่างโดยระยะทาง และมุ่งหวังให้ผู้บริโภคแต่ละรายตอบกลับเพื่อซื้อสินค้าเข้าใจคำว่า <laughs> อยู่ห่างโดยระยะทางไหม <laughs> ห่างโดยระยะทางนี่แปลว่าอะไรบ้านพ่อตากับบ้าน <laughs> ลูกเขยหรือยังไง คือมันมันโอเคละมันต้องตีความเนี่ยโดยกฎหมายนี่นะ แต่ว่า <laughs> อ่านอันนี้ละมึน ถ้าจะให้แปลความเป็นภาษา แม้จะบอกว่าภาษาคนเดี๋ยวมันก็หาว่าไปแดกดันเขานะ
อืม
<laughs> เอาไปความเป็นภาษาไทยที่เขาพูดกันทั่วเข้าใจทั่วไปเนี่ยความหมายก็คือการซื้อสินค้าที่มีการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อต่างๆแล้วเราสั่งซื้อโดยผู้ซื้อโดยผู้ซื้อกับผู้ขายไม่เจอกัน
อืม
คำว่าห่างโดยระยะทางนี่นะ <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมกฎหมายมันถึงเขียนออกมาอย่างนี้ อันแต่ว่าประเด็นที่เราจะพูดเนี่ยพี่นิโรธพี่นิโรธไม่ไม่ได้พูดประเด็นนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
พี่นิโรธจะพูดประเด็นไหนไอ้เรื่องปัญหาเจ้าเจ้าปัญหาของกฎหมายขายตรงปัจจุบันนะ
ประเด็นที่เกี่ยวกับในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายโดยรวม
ฮะ
โดยรวมภาพรวมทั้งหมด
ว่าทำไมเอาไอ้ตลาดแบบตรงเข้ามาใส่
ใช่
นี่คือปัญหาด้วยใช่ไหมฮะ
เป็นปัญหาด้วยฮะเราจะแยกออกไปอีกคนละฉบับเลย
จริงๆมันไม่ควรมาอยู่ในฉบับนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่
และนี่เป็นผลงานของใครอ่ะ ติดตามตอนต่อไปใช่ไหม
ใช่
<laughs> เดี๋ยวผมเสริมพี่นิโรธนิดหนึ่งคุณผู้ชมครับ คือ คำว่าตลาดแบบตรงเนี่ยพอพูดถึงการซื้อสินค้าผ่าน การประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อต่างๆแล้วเราก็อาจจะดูทางทีวี ถ้ายกตัวอย่างว่าไอ้ไหนเป็นตลาดแบบตรงคุณผู้ชมได้ง่ายๆว่าเขาขายสินค้าผ่านทีวีแล้วก็บอกให้ท่านโทรไปสั่งซื้อนะนะแล้วก็รับจ่ายเงินกันทางไปรษณีย์อันนั้นแหละตลาดแบบตรง เขาลงโฆษณาในในในมือถือเนี่ยส่งถึงท่านเนี่ยแล้วให้ท่านกดสั่งผ่านทางเว็บไซต์ในมือถือหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วเขาเก็บเงินปลายทางหรือรูดบัตร บอกหมายเลขบัตรหรืออะไรก็แล้วแล้วแล้วท่านกับเขาไม่เจอกันกับไอ้คนขายเนี่ย
<laughs> อืม
นั่นแหละฮะก็คือตลาดแบบตรง ผ่านสื่อต่างๆเนี่ยระยะทางเนี่ยห่างโดยระยะทางคือไม่ได้เจอกันอย่างนี้ไงฮะ
ครับ
ความหมายมันคืออย่างนั้นเพราะฉะนั้นจะขายผ่านแคตตาล็อก ขายขายผ่านโบรชัวร์ที่พวก ส่งส่งแคตตาล็อกส่งโบรชัวร์ทางไปรษณีย์ท่านนั้นนั้นแล้วก็แล้วก็โทรไปสั่งแล้วก็จ่ายเงินทางไปไอ้แบบนี้แหละเขาเรียกตลาดแบบตรงจะใช้สื่อแบบจะเป็นสื่อ ทีวีหนังสือพิมพ์วิทยุ mobile จะเป็นสมาร์ทโฟนจะเป็น iPad จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่ผ่านสื่ออินเทอร์เน็ต สื่อทีวีทุกรูปแบบสื่อวิทยุทุกอย่างสื่อสิ่งพิมพ์ทุกอย่างไม่เจอกันคนซื้อกับไอ้นี่คือตลาดแบบตรง ทีนี้พอเป็นอย่างเงี้ยปัญหามันตามมาอย่างนี้พี่นิโรธ
ใช่
วันนี้ผมอาจจะพูดมากกว่าพี่นิโรธหน่อยนะฮะต้องขอขอไปด้วยคือ ไอ้ข้อมูลส่วนนี้เนี่ยมันเป็นข้อมูลที่ผมเข้าไปนั่งในบอร์ดขายตรงแล้วมันเป็นอะไรที่ปวดหัวมาก บอร์ดขายตรงก็คือคณะกรรมการขายตรงและตลาดแบบตรงที่ครม.แต่งตั้งเข้าไปส่วนหนึ่งและมาจากข้าราชการประจำส่วนหนึ่งเนี่ยมาจาก มูลนิธิแล้วก็สมาคมต่างๆส่วนหนึ่ง
อืม
พี่เชื่อไหมฮะว่า คณะกรรมการขายตรงเนี่ยปวดหัวกับไอ้เรื่องตลาดแบบตรงเนี่ยมากแล้วสคบเองเนี่ย
อืม
ที่จะต้องรับจดทะเบียนผู้ประกอบการตลาดแบบตรงทุกวันเนี่ย
ครับ
ซึ่งมีเป็นหมื่นๆเป็นแสนบริษัทที่ขายสินค้าผ่านเว็บไซต์ผ่านอะไรทั้งหลายเนี่ยนะฮะ
เป็นแสน
พี่นิโรธได้จดไปบ้างหรือยังฮะ
ทั้งบุคคลธรรมดาทั้งนักธุรกิจ
ท่านเจ้าผู้ประกอบการเนี่ย
ทั้งผู้ประกอบธุรกิจ
อ่า
เป็นแสนนะครับเป็นแสน
เป็นแสน แล้ว
จดทะเบียน จำตัวเลขได้ประมาณร้อยกว่าสองร้อยกว่า
อ่า แล้วนี่ผลงานของใครล่ะครับ ที่ไปยัดเยียดให้มันเกิดกฎหมายเจ้าปัญหานี้ขึ้นมาเนี่ยนะฮะ ผลงานของใครคนวงการขายตรงเคยรู้ไหม เคยทราบไหมครับ นี่แค่สองเรื่องเองนะยังมีอีกหลายเรื่องนะแล้วก็ยังมีอีกเรื่องอีกเยอะที่ยังไม่ได้มา เอามาพูดเนี่ยนะ
ครับ
นี่แค่สองสองสองเรื่องเองนะพี่ คุณผู้ชมครับที่พูดทั้งหมดวันนี้เนี่ยเพราะว่า จริงๆเนี่ยปัญหา ในมุมผมเนี่ยผมก็ยังพูดไม่หมดนะ ในเรื่องตลาดแบบตรงอย่างเดียวพี่นิโรธก็บอกผ่านมากับตาตัวเอง
ครับ
พี่นิโรธนั่งเป็นนายทะเบียนเป็นเลขาสคบเป็นนายทะเบียนกฎหมายฉบับนี้โดยตำแหน่ง เลขาสคบต้องเป็นนายทะเบียนรับจดทะเบียนธุรกิจขายตรงหรือว่าจะยกเลิกแก้ไขอะไรทั้งหลายก็ต้องผ่านนายทะเบียนอนุญาต จดไปแค่หลักร้อยกว่าบริษัทเองทั้งทั้งนี้มีเป็นหมื่นเป็นแสนนะบริษัทที่ทำตลาดแบบตรงเนี่ยนะถ้าบริษัทใหญ่ๆอย่างท่านที่ท่านรู้จักได้อย่างทีวีไดเรกอย่างเงี้ย
ใช่ อืม
นะฮะหรือตอนหลังก็มี ช่องต่างๆเปิดกันเยอะแยะมากมายขายขายผ่านวิทยุทีวีทั่วไปทำมาทีวีดาวเทียมก็มี มันเยอะอย่างเงี้ยตอนที่ออกมาใหม่ๆแล้วสคบไปประกาศว่าให้บริษัทที่ขายผ่าน อินเทอร์เน็ตทั้งหลายหรือที่เรียกว่าอีคอมเมิร์ซเนี่ยฮะก็คือตลาดแบบตรงนี่แหละอย่างหนึ่งเนี่ย สมาคมที่เกี่ยวกับอีคอมเมิร์ซเนี่ยเขาออกมาประกาศเลยนะพี่
อืม
ผมไม่จด ทำไมสคบจะต้องมารับจดเรื่องนี้ทำไมจะต้องไปออกกฎหมายแบบนี้ก็มีปัญหาอยู่เนี่ยนะแล้วก็ไปลากเขาเข้ามาเนี่ยถามว่าใครไปลากเขาเข้ามา
อืม
มันกลายเป็นกฎหมายขายตรงเจ้าปัญหาที่เป็นอยู่ทุกวันนี้แล้วสคบเองก็ปวดหัวมาจนถึงทุกวันเนี่ยตั้งแต่กฎหมายนี้ประกาศบังคับใช้เนี่ยนะฮะ
ใช่
ผมบอกได้เลยนะครับ มีเลขาสคบบางท่านที่เกษียณไปแล้วไม่ใช่พี่นิโรจน์นะฮะ บอกว่า ธุรกิจขายตรงเหรอ ทำไมมันปวดหัวอย่างเงี้ย ใครมาเอาไปอยู่ที่ไหนก็มาเอาไปหน่อยเถอะ แต่ว่าผมเอ่ยชื่อไม่ได้นะท่านพูดอย่างนั้นจริงๆคือมันปวดหัวมากแล้วไปเอาไอ้ตลาดแบบตรงเข้ามาใส่เนี่ย ผลงานของใครล่ะครับที่ไปยัดเข้าไปอยู่ตรงเนี้ย ทั้งๆที่มันวุ่นวายตายชักในอีกแบบนึงอ่ะ โทษนะวันนี้ผมอาจจะพูดภาษาแบบไทยแท้ไปหน่อย <laughs> ติดจากคุณสมัครสุนทรเวชมา <laughs> ใครเอามาใส่อ่ะช่วยประกาศหน่อยสื่อมวลชนช่วยกันสืบค้นหน่อยดีว่าใครเอามาใส่ แล้วทุกวันนี้ผมถามจริงๆแต่ครับ จดทะเบียนไปแค่ร้อยกว่าบริษัทแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นบริษัทขายตรงนั่นแหละที่จดเป็นตลาดแบบตรงด้วย ไม่ใช่ไอ้บริษัทที่ก็ประกอบเป็นตลาดแบบตรงเพียวๆแล้วมาจด
ใช่
ใช่ไหมฮะเพราะอะไรฮะเพราะว่าคนที่ทำตลาดแบบคนที่ทำธุรกิจขายตรงเนี่ยส่วนหนึ่งอ่ะบางทีก็ก็ใช้วิธีตลาดแบบตรงอาศัยผสมผสานเข้าไปด้วย คือถ้าไม่จดก็เกิดไปทำแบบนั้นก็เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าตัวเองทำอะไรไม่ถูกกฎหมายขึ้นมาก็ก็ไม่ได้ยากอะไรก็ยื่นไปทีเดียวก็จดจะสองอย่างเลยเอกสารผมไม่แน่ใจก็ขอสองชุดไหมฮะ น่าจะชุดเดียวกัน
คือ ผมผมขอเรียนนะฮะมันมีลักษณะของการเรายังไม่สามารถจะไปแยกแยะออกเลยว่าประเภทของตลาดแบบตรงเนี่ย
ฮะ
มันจะมีส่วนใหญ่จะเป็นพวกประชาชนทั่วๆไปนิสิตนักศึกษา
ด้วย เออ
ไปทำธุรกิจในลักษณะเอาของเก่ามาขายหรือเอาของอะไรต่างๆมาขายแต่ละ
เนี่ยขายทั้งนี้แล้วก็ใช่
ในลักษณะอย่างเงี้ยเราจะ
ทางเมลเนี่ย เป็นตลาดแบบตรงไหม
แปลความว่าเขาเป็นนักธุรกิจประกอบธุรกิจตลาดแบบตรงซึ่งจะต้องขออนุญาตหรือเปล่า
อ่า ไอ้นี้นี่ยังมีปัญหาเยอะแยะไปมากมายขนาดนั้นเลยพี่
ใช่ยังเป็นปัญหาอยู่ที่เราจะต้อง
แล้วแค่รับจดทะเบียนยังทำไม่ได้เลยเนี่ยนะนี่ถ้ารวมของที่พี่นิโรธพูดกันไปด้วยเนี่ยไอ้คำว่าตายชักนี่ยังเบาเลยนะฮะจริงๆไม่ได้พูดกวนประสาทนะฮะแต่ว่านี่คือเรื่องจริงนะฮะ
ครับ ใช่
เอาแค่บริษัทเป็นหมื่นๆแสนๆคุณไม่มีปัญญาที่จะจดทะเบียนแล้วไปลากเข้ามาทำไม
อืม
ถูกไหมฮะ
ครับ
มันต้องเป็นกฎหมายขายตรงเจ้าปัญหาอยู่ทุกวันนี้ แล้วถ้ารวมน้องๆนักศึกษาคนทั่วไปที่อยากจะขายโน่นขายนี่ทั้งของเก่าของใหม่เนี่ยนะ
อืมฮึ
แล้วเอามาโพสต์ขายบนเน็ตกันเนี่ยนะแล้วก็ รับคืนไม่คืนด้วยนะ
ครับ
วันก่อนผมยังคุยกับเด็กนักศึกษาเลยเรื่องอะไรอ่ะหนูขายได้หนูได้กำไรห้าร้อยมันจะเอามาคืนแล้วหนูต้องไป <laughs> วุ่นวายตายเลยดิหนูไม่รับคืนหรอกหนูไม่คืนตังค์อ่ะ
ใช่
<laughs> ใครมันจะไปคืนล่ะเด็กมันขายของมากินขนมมันอ่ะ
อืม
แล้วอย่างเงี้ย มันจะเข้าไปอยู่ในกฎหมายไหมอย่างเงี้ยแล้วไปลากเข้ามาทำไมล่ะฮะให้มันวุ่นวายนี่คือแค่นี่ list มาตั้งสี่อย่างนะกะว่าจะพูดหมดนะพี่
อืม
ตกลงพูดได้แค่สองเรื่องก็จะหมดเวลาแล้วนี่คือเรื่องหนึ่งที่นี่คือปัญหาหนึ่งที่อยู่ในวงการขายตรงทุกวันนี้ว่า พระราชบัญญัติขายตรงหรือกฎหมายขายตรง ที่หลายคนภูมิอกภูมิใจหนาเนี่ยนะว่าภูมิใจนักหนานี่ว่า อยู่เบื้องหลังผลักดันอะไรกันมาเนี่ย แต่จริงๆแล้วมันยังมีปัญหาอีกเยอะคุณผู้ชมครับที่เรายังไม่ได้พูดกันที่เรายังไม่ได้เอามาเปิดกันยังไม่ได้มาตีแผ่กันว่าจริงๆแล้วกฎหมายฉบับนี้เนี่ยนะฮะ มีคนอีกเยอะไม่ยอมรับ
อืม
ที่อยู่นอกวงการเนี่ยนะ
ใช่
แล้วคนที่อยู่ในวงการเองเนี่ยก็ไม่ได้มีส่วนร่วม ในการผลักดันให้มีกฎหมายฉบับนี้เกิดขึ้นมาอยู่ในปัจจุบันเพราะฉะนั้นมันยังมีอีกหลายเรื่องที่ต้องแก้ไข
ครับ
ปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมเสริมซ่อมสร้างอะไรที่ว่าเนี่ยนะฮะ ต้องขออภัยวันนี้ผมพูดมากกว่าพี่นิโรธหน่อยนะครับพี่นิโรธครับ
เราคงจะเป็นเป็นตัวจุดจุดประกายจุดประกายเอาปัญหามาตีแผ่ให้เห็น
ปิดท้ายอะไรสักนิดไหมครับ ครับ ครับ
ว่ากฎหมายที่มันเป็นเจ้าปัญหาและทางที
ครับ
ดี เอ็น เอ สมาคม ทีดีเอ็นเอ
ครับ
เนี่ย
ครับ
พยายามที่จะผลักดันให้มีการแก้ไขกฎหมายฉบับนี้
ครับ
ให้มันสามารถบังคับใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ครับเดี๋ยวคราวต่อไปทิ้งท้ายไว้อย่างนี้ดีกว่าเราจะพูดถึงผู้จำหน่ายอิสระที่ทำไมไม่เข้ามาอยู่ในมาตราในกฎหมายฉบับนี้นะแล้วก็เรื่องมาตราอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องแผนการจ่ายผลตอบแทนด้วยวันนี้หมดเวลาแล้วครับขอบพระคุณพี่นิโรธอย่างยิ่งนะครับติดตามให้ได้นะครับในคราวหน้าผมกับพี่นิโรธลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ อืม